บอกให้ผมไม่น้ำลายนะก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์ต่อหน้าเดี๋ยวโอนก็จบโอนหลังไมค์จบที่ผมเลือกมาซื้อ
สามอะไร
MM Bike นี่ก็เพราะว่าบริการดีแล้วก็รถ
ผมบริการ
เอกสารดี
ครับ อันนี้ป้ายทะเบียนพี่ป้ายทะเบียน อันนี้เป็นกุญแจสำรองนะครับกุญแจมี2ดอกนะพี่นะ แป๊บพรบ ภาษีครับ เล่มสวยนะเรียบร้อยครับ
ต้องบอกว่าที่ผมมาซื้อเนี่ยก็คือบริการที่เหี้ยอย่างเงี้ยผมเลยมาซื้อ
ลูกค้าคนอื่นไม่มีแน่นอน
วันว่างๆไอ้พวกขุนหมา สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างนะครับวันนี้นะครับหลังจากแบบได้สปอนเซอร์แล้วเก็บรวบเงินมานะครับแล้วก็จะมาออกรถนะครับดูคตินะครับก็คือโทรกับหาพี่เบลมาใช้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ MM Bike นะครับเดี๋ยวผมจะมาซื้อดูคติแล้วผมบอกได้เลยนะไม่ต้องมาแต่งตัวแบบใส่เงินขอทานมาซื้อก็ทำคลิปซื้อเลยเดี๋ยวผมตัดลง YouTube ดีๆนะผมก็ไม่ได้ส่วนลดอะไรแล้วก็ซื้อราคาปกติเลยก็โทรบอกพี่เบลแล้วนะครับว่ามีดูคติแบบสภาพดีๆแบบสวยๆแบบไม่น้อยๆแบบเอาผมไม่ขี่นะก็ซื้อราคาเต็มแหละครับก็ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใหญ่ไม่มีนะก็เป็นสปอนเซอร์ของตัวเองนะอย่ามาซื้อกันเร็วๆเลยก็ถ่ายคลิปเนี่ยใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับที่จะดูคลิปใหม่ๆนะครับก็อย่าถ่ายลงไปเลย ไปดูเลย สวัสดีพี่สวัสดีพี่เบลอยู่อะ
อยู่ทำอะไรพี่
มาดูรถคุยกับพี่เบลแล้วอะไอ้ดูกติคันไหนเอาพี่เบลสวัสดีพี่ คันไหนพี่ดูกติไม่ได้มานานนะผมต้องบอกน้องๆว่าผมไม่ได้มาร้านที่เบล MM Bike มานานนะครับ
ปกติมาคนต้องตีนตลอด
ไม่เอาแบบขอถ่ายแบบสาระแล้วก็คือบอกผมจะมาซื้อก็คือพอเริ่มมีแบบ มีกำลังทรัพย์จะซื้อปกติผมก็จะเล่น S1000 นะจะเล่น BM นะแต่รอบนี้ผมมาเล่นดูกติ
เหลือช่วงนี้เหลือ
ใช่ น่าจะเป็นคันนี้ป่ะ
ฮะ
ที่โทรไว้ โอ้ยเหี้ยคันนี้หล่อว่ะคันนี้อ่ะน้องๆ
เอานี่เลยเหรอเดี๋ยวนะ ไปดูลูกคันนู้นลูก
เอาไม่ใช่คันนี้เหรอ
อันนี้3 ล้านกว่า
นี่เหรอ
3.5 ล้าน
ปกติผมจะเล่น S1000 ตัวนี้นะผมต้องบอกน้องๆก่อนนะปกติผมเล่น S1000
ครับ
RR จะเป็นแบบไอ้นี่จะมันจะมีอยู่ประมาณ
มันชอบมากมันชอบ S1000 มากไอ้ตัวนี้
ปี 10 ใช่ปกติผมจะเล่น S1000
ครับ
แต่รอบนี้มีตังค์ซื้อดูกติไหมก่อนหน้านี้มันไม่มีเพราะดูกติมันแพงกว่า S1000 แล้วอันนี้ออกมือหนึ่งมันก็อยู่ประมาณ800,000 นิดๆใช่
9,900 9
แต่อันนั้นมือหนึ่งมันเป็นล้านเลยมันมีกี่ตัวตัวนี้
มันมี2ตัวมันมีตัวธรรมดากับตัวท็อป
อ๋อมีตัวธรรมดากับตัวท็อป
แต่อันนี้เป็นตัวท็อป
ก็คือที่คุยก็คือพี่ขายตัวนี้ให้ผมใช่ไหม
ใช่749,000 บาท
ถ้าเงินสดนี่พอลดได้ปะ
ลดได้นิดหน่อยนะ
ลดได้ก็เต็มที่ก็ 5,000 10,000ไม่เกินนี้ใช่ไหมพี่
ประมาณนั้นครับอย่างที่บอกคือรถผมมันสวยจริงสีเดิมหมดรถไม่มีล้ม
อ่ะต้องบอกก่อนนะน้องๆดูก่อนดูดิ
อ่ะ
อ่ะกล้องดู
มาดูดิกล้องมาดู
จะให้กล้องถ่ายดูนะ
ตัวรถสีเดิมหมดนะครับ
สวยสวยสวย
ยางหน้าหลังใหม่หมดนะครับ
ต้องบอกน้องก่อนทำไมผมถึงโทรมาหาพี่เบลถึงมาออกที่นี่ผมขอสาระหน่อยนะก็เพราะว่าที่นี่คือรถไม่มีรถชนแน่นอนรับประกัน
ไม่มีรถล้มรถชนแน่นอน
ไม่มีรถประกันรับยำลูกยำอะไรอะไรไม่มีแน่นอน
ไม่มีรถประมูลไม่มี
ใช่ที่ผมออกรถเนี่ย ไม่มีรถประมูลก็คือซื้อตามบ้านอย่างเดียว
ผมซื้อเหมือนผมไปซื้อรถบ้านคือรถมันคัดมาแล้วไง
ก็คือรับประกัน รับประกันการโอนรับประกันรถแบบไม่มีชน
100% ไมล์แท้ไม่มีลบไม่มีชนแน่นอน 100% พี่
ต้องบอกน้องๆก่อนว่าทำไมผมถึงมาซื้อร้านพี่เบลก็เพราะว่าแกรถแกได้มาสภาพรถบ้านจริงๆใช่ครับก็คันนี้ก็คือคุยกันตรงๆเลย
ขึ้นหลังกระบะปุ๊บขายเลย อยากให้ดูพี่เบิร์ดผมอยากให้ดูเนี่ยดูสภาพรถพี่เบิร์ด กล้องมาดูได้เลยครับนี่มาดูนี่กล้องมาดูนี่ดูนะรถผม นี่น็อตคอไม่เคยถอดครับน็อตนี่ไม่มีขยับน็อตแฮนด์ไม่มีขยับน็อตกันสะบัดไม่เคยถอด
อ๋อ อันนี้มันเป็นตัวไหนพี่
ตัว S ครับตัวท็อปเลย
ตัว S ก็คือเขาเรียกว่าตัว S ก็คือตัวท็อป
ตัวท็อปเลยจะเป็น
แล้วรองตัวท็อปก็คือตัวอะไรพี่
ตัวท็อปเนี่ยจะเป็นโช้คหน้าหลัง Öhlins ล้อเนี่ยจะเป็นล้อ
ได้
Marcheschi มานะครับ
อันนี้ล้อมาเช็ดเหรอเนี่ย
อันนี้เป็นล้อ Marcheschi นะล้อ Marcheschi ก็คล้ายๆกับตัว
ล้อมาเช็ด
Marcheschi SP4 ไง
อ๋อนี่ล้อมาเช็ดเหรอกันเนี่ย
ล้อมาเชสใช่เป็นล้อมาเชส
ไอ้เหี้ยไม่รู้นะเนี่ย
คือถ้า S เนี่ยเป็นล้อ Marcheschi มาเลยนะครับ
แต่ถ้า R ไม่มี
ถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะเป็น V4 ธรรมดาคือ
ล้อก็ปกติ
ล้อเป็นล้อเดิมใช่
อ๋อนี่ล้อมาเช็ดเหรอ
อันนี้เป็นล้อแมกนีเซียม
ก็คือล้อเหมือน V4 ไอ้รถ S ไอ้ HP4
SP4
อ๋อไอ้พันเหมือนอ๋อจะเป็นตระกูลอย่างนั้น
ใช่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 ครับแต่คือแค่ว่ามันจะเป็นสีดำมาพี่
มันก็เป็นล้ออย่างนี้ แต่ถ้าเราอยากได้สีทองเราก็ไปเอาว่าได
ไปได้ถ้าเป็นตัวนี้ได้เพราะว่ามันเป็นมาเชสไง
ได้ อ๋อได้
ได้ใช่ครับ
อ๋อถ้าอยากได้สีทองก็เอาไปไดถ้าไดพี่พอรู้ราคาป่ะ
ใช่ แล้วประมาณน่าจะประมาณ10,000
10,000
ใช่ครับประมาณ10,000
รถตัวนี้ก็จะเป็นตัว S นะครับ
S โคตรเหลือ
ปี 2000เลยพี่
19 ครับ
ปี 2019ขอดูเอกสารหน่อยค่ะอย่านี้เลยเอาเอกสาร
19 เฮ้ยเอกสารหน่อย
บอกว่าผมไม่น้ำลายนะก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์ต่อหน้าเดี๋ยวโอนกันจบโอนหลังไมค์จบ
เฮ้ยเขาซื้อรถผม3 คันแล้วนะ
ใช่
เขาซื้อรถผม 3 คันแล้วนะ
ที่ผมเลือกมาซื้อ MM Bike นี่ก็เพราะว่าบริการดีแล้วก็รถ
ผมบริการ
เอกสา
ครับ
รดี
อันนี้ป้ายทะเบียนพี่ป้ายทะเบียน อันนี้เป็นกุญแจสำรองนะครับกุญแจมี2 ดอกนะพี่นะ แป๊บ พรบ ภาษี เล่มสวยนะเรียบร้อยครับ
ทำเพื่ออะไร
สำหรับเบิร์ดวันว่างคนเดียวครับวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ก็ไม่ว่าง
ต้องบอกว่าที่ผมมาซื้อเนี่ยก็คือบริการให้เฮี้ยอย่างเงี้ยผมเลยมาซื้อ
ลูกค้าคนอื่นไม่มีแน่นอน
เย้ ผมอะเชื่อใจร้านนี้อยู่แล้วเอกสารอะผมไม่ได้ซีเรียส
เพราะว่า
ก็คือเดี๋ยวจ่ายตังค์หลังไมค์ก็จบ
แม่งเชื่อไหมมันซื้อรถ3 คันกับผมมันฝากเล่มไปที่ผมเนี่ย
อันนี้ผมไม่ต้องเอากลับก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียส
มันฝาก มึงเอากลับไปเลยมึงเก็บแล้วมึงเอากลับไปเนี่ย
อันนี้เอาไปผมไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเหมือนกัน
ไม่ได้
เฮ้
ไม่ให้ออก
ย รอบที่แล้วออกไม่ใช่ออกนี่ว่ะออก09ป่ะ
มึงให้หวยไปเลยเนี่ย
ใช่ป่ะ09เฮ้ยปีไอ้ออก09ไอ้เหี้ยแม่งตรงรุ่นเลยว่ะ ต้องบอกว่าพี่เบลแล้วรถคันนี้นี่สภาพในโดยรวมอ่ะประมาณ
100% พี่เบิร์ด
อันนี้ 100% เลยนะ
100% เลย
ต้องบอกก่อนนะไม่วิ่งอยู่
8,693 กิโล
ใช่อันนี้ก็คือผมซื้อไป
พี่เบิร์ดเชื่อไหมรถเนี่ยจริงๆเนี่ยผมจะบอกเป็นสาระนิดนึงนะมันกอไม้ได้อยู่แล้วพี่แต่การกอไม้สมมุติปกตินะ50,000 ผมมาเสียรถคันเดียวเนี่ยบางคนเฮ้ยคิดว่ารถไม่น้อยใช่ไหมเฮ้ยกองไม้เปล่าแต่ถามว่าเราต้องจ่าย 50,000 แล้วมาแลกกับชื่อเสียงเราไอ้เหี้ยรถผมที่จอดอยู่ตรงเนี้ย ปลาร้าหมดเลยทั้งนั้นนะป่ะฉะนั้นรับประกันเลยครับไม่แท้แน่นอนรถสวยสีเดิมทั้งคัน 100% รถไม่มีทำสีนะครับไม่มีล้มด้วย
อันนี้ที่ผมดูรวมมานะอันนี้ผมไม่ได้ว่าร้านพี่นะเดี๋ยวน้องๆดูนะซูมโซ่หน่อยนะอ่ะเดี๋ยวผมขอให้พี่ให้พนักงานพี่อ่ะล้างโซ่ให้ผมแล้วก็ฉีดโซ่ดีๆเนาะ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ ได้เลย
แล้วก็อันนี้มัน service มาเรียบร้อยหมดแล้วใช่ปะ
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
service ก็คือแบบถ่ายน้ำมันเครื่อง
เรียบร้อยหมดแล้วใช่
อันนี้คือตรงนี้ป่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นใช่
อ๋อ
จะเป็นยางกันไว้
ก็คืออันนี้จบที่ราคาก็ลดได้เต็มที่ก็ไม่เกินห้าไม่เกิน
รองรับ ผมได้พี่หมื่นแล้วกันจบเปิดไป โอเคปะ
ลด10,000ก็เหลืออยู่ ไปเลี้ยวติดหมด แต่ดัง พอแล้วอย่าคุยเรื่องจริงๆอ่ะผมต้องบอกน้องๆอ่ะผมโทรหาพี่เบลอ่ะก่อนหน้านี้แล้วว่าพี่เบลผมอยากได้แบบ Ducati เพราะก่อนหน้านี้ผมซื้อ S1000 ไปแล้วผมอยากได้ลองขับ Ducati ดูเขาบอกว่าเอา Ducati ไปเลยเดี๋ยวพี่ให้ราคาพิเศษพิเศษแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยพี่อันนี้มันได้ของแต่งมามันติดกับโรงงานเหรอ
ไม่ของแต่งปั๊มบนปั๊มคลัตช์ Brembo นะครับ
อันนี้คือมาจากเดิมๆของมันเลยใช่ปะ
เดิมๆเลยผมไม่ถอดไม่ย้ำเลยเห็นไหม
อ๋อคือถ้าซื้อมามือหนึ่งมันก็มีอยู่แล้ว
ไม่มี
อ๋อไม่มีเป็นปั๊มเดิม
เป็นปั๊มธรรมดาใช่
อ๋อมันเปลี่ยนเป็น Brembo
อันนี้ได้ Brembo ด้วยท่อออกคู่เนี่ย 70,000 6-7 หมื่นนะ
ต้องบอกน้องๆว่าไม่ได้มาขายรถคันนี้ผมจะซื้อรถคันนี้ผมก็ถ่ายแต่รถคันนี้นะคันอื่นถ้าใครอยากได้ก็จะมีอยู่นะครับ
ครับ
ZX10 แล้วก็
เอสซัน
S1000 แล้วก็ Yamaha R1M แล้วก็ R1 แล้วก็ GS 1200 1250 แล้วก็
มีครบเลยพี่เบิร์ต
คือง่ายๆเดี๋ยวผมจะใส่เครดิตให้นะครับ MM Bike นะครับเฟซ
ครับได้ครับโอ้ยขอบคุณมากๆเลย
ที่ไหนเฟซอะไรนะ
เอกชัยเสี่ยงบ่องครับ
เอกชัยเป็นบอกแล้วก็เพจ
เอเบไบมหาชัยซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์
MM Bike เดี๋ยวผมขึ้นให้นะถ้าใครอยากได้นะครับสนใจนะครับมาได้เลยนะครับ MM Bike นะครับที่มหาชัยรถสวยๆนะผมแนะนำนะผมไม่ค่อยไปถ่ายนะคุณสังเกตป่ะมีอยู่ประมาณล้านสองล้านที่ผมไม่ถ่ายนะแต่ผมจะแนะนำร้านนี้ก็คือแบบมีแต่รถสภาพดีๆรถบ้านนะครับ
รถบ้านคัดบ้าน
อย่าพี่เข็นไม่ถ่ายเลยเข็นไม่ให้ขอล้างอันนี้เลยจริงอะผมไม่มี
โอเค
stand นะ
ไอ้เดี๋ยวแถมผมแถมให้
เอาไอ้เหี้ย
ไม่เพราะที่ร้านแถมให้อยู่แล้ว
แค่ผมซื้อมาเอากูดีใจกูนึกว่าไอ้เหี้ยเฉพาะพิเศษกูแถมให้กูอ๋อ
ไม่กูแถมให้ลูกค้าทุกคนอยู่แล้วลูกค้าทุกคนกูแถมให้หมดอยู่แล้วแต่มีมึงนี่แหละไอ้เหี้ยวันนี้มันมาดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวล้างโซ่กันเดี๋ยวไปล้างโซ่กัน
ลูกค้าอ๋อ ไอ้เหี้ย ก็ตามนี้เลยใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะถ้าใครอยากได้บิ๊กไบค์แบบสภาพสวยๆแบบมือหนึ่งแบบรถบ้านๆนะมาได้เลย MM Bike นะครับเบล มหาชัยไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอคนนี้ของจริงเดี๋ยวไปดูวิธีการล้างโซ่แล้วก็เอาขึ้นรถว่ากูจะเอาไปบ้านจริงหรือเปล่าไปดูกันเลย ตอนนี้ก็จะล้างโซ่นะซื้อรถนี่คือต้องล้างโซ่ก่อนไม่ได้สปอนอะไรจากน้ำยาล้างโซ่นะล้างโซ่แล้วก็ต้องฉีดโซ่ให้ผมพี่อาช่างมันต้องโซ่มันต้องสำคัญดิอันนี้ผมว่าจะถามว่าโซ่เนี่ยมันเป็นโซ่ของมันเองป่ะหรือว่าเปลี่ยนมา
เป็นโซ่ไอ้นี่ครับ
หมุดทอง XW Ring เหรอ XW ป่ะเออช่างแม่งมาเถอะไอ้เหี้ยมึงเป็นช่างมาถามจริงไอ้เหี้ยคิดโคตรนานเลยมึงอะ ล้างนี่เสร็จปุ๊บเราเอาน้ำล้างใช่ปะ อ๋อนี่เป็นน้ำยาล้างโซ่ อ๋อ ล้างโซ่ ล้างโซ่ผมเพิ่งรู้นะครับน้องๆว่าเป็นล้อมาเช็ดนะ อุ้ยยางแม่งยังเหลือๆอยู่เลยเนี่ย แล้วเราใช้ลมเป่าอีกใช่ปะ
ใช่ครับ
อันนี้คือออกปะอุ้ยดูอุ้ยแม่งใหม่ว่ะใสว่ะปกติก็อยู่ที่ลูกค้าว่าจะให้ล้างอะไรอะไรใช่ปะถ้าแบบไม่สะอาดจริงๆมันก็สะอาดแหละแต่กูอยากให้มันสะอาดกว่านี้ไง เสร็จแล้วเหรอ นี่คืออะไร
เคลือบ
อ๋อมีเคลือบกับมีสเปรย์ใช่ไหมที่ห้อเดียวกันใช่ป่ะผมไม่ได้อะไรจากอันนี้นะไม่ต้องถ่ายแม่งเลยสัตว์เดี๋ยวกลับบ้านด้วยมันต้องแถมกับรถไงถ้าซื้อรถมันต้องแถมด้วยหรือไม่แถม อ้าวไอสัตว์งงไอเหี้ยพวกมึงนี่ไอสัตว์
แล้วแต่ลูกค้า
อ๋อแล้วแต่ลูกค้าแต่ยังกูแถมป่ะ
ไม่น่าแถม
อ้าวไอเหี้ยอ๋อฉีดอย่างนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ มันจะแห้งเลยเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่เห็นนะเหนียวเลยพี่
เออเหนียวละ
เนี่ย
เออดี แค่นี้จบละ เราก็เช็ดล้อป่ะ
ใช่
เช็ดล้อเช็ดรถ เฮ้ยอ้วนมึงอยู่เฉยๆอะเอารถผ้ามาเช็ดดิรถจะรับรถแล้วลูกค้าจะรับรถอะโอ้โหมึงอะไรของพวกมึงวะลูกค้าจะรับรถอะเออก็เช็ดแบบให้ดูแบบเออไม่ต้องมาหวังติ๊บจากผมผมไม่มีให้มีแต่ตีนนะว่าไอสัตว์
ไปไหน
เฮ้ยเปล่าพี่มันไม่เช็ดรถไม่อะไรเลยเออเช็ดรถทำอะไรดีๆล้อเลยอะ
อะไรหนาซื้อรถวุ่นวาย
มากี่คนอ่ะ
มาคนเดียว
พี่รู้ผมมีกี่คน
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
เดี๋ยวเอา BM คันนี้ไปจอดตรงนู่นเลยจอดไกลเหรอเดี๋ยวเอารถกระบะมาขึ้นเพราะเดี๋ยวต้องขึ้นท่อเธอเลยนะพี่ลูกพี่ มึงไงสัตว์เออ
ขับเอสพันไม่มีเสียง
ไม่มีไม่ได้เป็นไงพอล้างเสร็จปุ๊บอันนี้คือฉีดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโซ่อะแค่นี้ก็พอแล้วเหรอ ผมดูเหมือนแบบเหมือนไม่ติดโซ่นะ
เฮ้ยมันฉีดมันเป็นชาลบีใส
ให้พี่เบียร์ดู ใช่เหรอ
เออมึงจะเอาเยอะปะล่ะ
พอแล้ว
เออ เอ้ยเอาน้ำมันมาหยอดให้เขาไปก็ได้
น้ำมันเครื่องเหรอเอาไว้หยอดรถมึงไงไอสัตว์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถอยหลังรถเดี๋ยวเอาขึ้นนะโอเค
เออคนละคนหยอด
นี่ครับน้องๆกำลังจะเอาขึ้นนะเพราะผมไม่น้ำลาย
เขาบอกว่าเดี๋ยวมองเห็นไม่ชัดพี่
โอ้ย
นี่เนี่ยเดี๋ยวติดให้ตรงนี้เลยเนี่ย หล่อเลย
ขอบคุณมากนะครับ MM Bike นะครับที่ให้รถเราเอามาทำคลิปแล้วก็เอาไปลงน้ำแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงิน
จ่ายตังค์ด้วย
คลิปนี้รวมกับบอสเบรกด้วยเปล่าวะ บอสสั่งก็ขอบคุณมากนะพี่เบลนะ
ขอบคุณตลอดแหละแม่ง
ขอบคุณตลอด
ตังค์ไม่จ่าย
ได้
แม่งซื้อรถมาโอ้โห รถต่อยับ
เดี๋ยวมีของแถมอีกมี stand เนี่ยเดี๋ยว stand ไปแล้วก็น้ำยาล้างโซ่แล้วก็น้ำยาสีโซ่ต้องเอาไปให้หมดมันต้องคุ้มไง
ไม่มีอะไรไม่คุ้มหรอก
อ่ะคุณลดให้ผมแค่10,000เดียวอ่ะคุณลดให้ผมแค่ประมาณหมื่นนิดๆแต่ไม่เกิน20,000อ่ะมันก็ต้องมีของแถมเพิ่มดิ
ก็คุ้มตลอดไง
แต่แถมนี่น้ำมันหยอดโซ่นะใช้หยอดโซ่
โอ้ยเชี่ย
ก็เดี๋ยวนี้พัฒนานะครับเบิร์ดวันว่างๆซื้อเชือกแล้วครับปกติแม่งไม่เคยซื้อเลย
แหมพอขับ V4 มีเชือกกันนะ
จริงๆอ่ะลูกน้องอ่ะคือของขึ้นเสร็จปุ๊บอ่ะคือตรงนี้คุณต้องเอาออกแล้ว เนี่ยคุณต้องอันนี้แล้ว เนี่ยคุณต้องเอา เนี่ยคุณต้องนี้แล้วพวกคุณอ่ะคุณต้องดูดิ คุณจะไปนั่งอะไรเนี่ยถามจริงคุณเป็นลูกน้องหรือเป็นลูกพี่วะเนี่ยลูกพี่เขาขึ้นมามัดเนี่ยคุณก็เป็นลูกน้องเก็บตรงบันไดดิ ทำไมคุณต้องให้ผมสอนตลอดเลยวะ
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
ก็ตามนี้เดี๋ยวผมไปถึงบ้านผมแล้วเดี๋ยวผมไปถ่ายตรงบ้านผมอีกทีนะตอนลงถ้าใครก็ไม่เชื่อว่ารถผมจริง
ว่าซื้อจริงหรือเปล่านะ
ซื้อจริงอ่ะผมซื้อจริงอยู่แล้วผมไม่ได้น้ำลายก็ขอบคุณนะครับเบล MM Bike นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ Big Bike ราคาสวยๆราคาถูกๆนะครับมาเลย MM Bike นะครับหรือว่า เอกชัยหรือว่าใครมามหาชัยผ่านทางมาดูกันก่อนได้มีรถบ้านสวยๆสำหรับน้องๆหรือว่าหนูๆงบน้อยๆก็มีดาวนะมีดาวมีจัดไฟแนนซ์ให้จัดการให้หมดนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจจะเป็นคลิปที่แม่งไม่มีสาระแต่ก็ไม่ได้อะไรจากคลิปนี้ก็คลิปนี้ต้องให้ทีมงานตัดแค่นี้แหละไม่พูดเยอะเจ็บคอ Let's go โอเคน้องๆ ตอนนี้รถก็ถึงอยู่ที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้จะถ่ายตอนลงนะ ถ่ายไม่ได้ไอ้เหี้ยกว่าจะลงได้แม่งตอนขึ้นเขาขึ้นกัน2คนไง ตอนลงกูลงคนเดียวไง ก็เป็นไง กูซื้อมาจริง กูไม่น้ำลายนะ 730,000 เพราะพี่เบลเขาขายเปิดหน้าร้านขายอยู่ 749,000 บาท ผมขอต่อเขา 19,000 ซื้อเงินสดจบไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับที่จะดูดีใหม่ๆถ้าใครอยากได้รถดีๆนะครับก็ไปเลยนะครับ MM Bike นะครับที่ผมขึ้นหน้าเฟซหน้าเพจให้ก็ขึ้นเครดิตให้ก็ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอนะครับคอมเมนต์มาเลยว่ารถคันนี้จะเอาไปทำอะไร จะเอาไปลงในน้ำหรือว่าจะเอาไปดำนาหรือว่าไปทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์มาเยอะๆคอมเมนต์อันไหนเจ๋งสุดผมจะทำคนนั้นไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ Let's go.
ไอ้สัตว์ไอ้พวกสถุนหมา